ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 2 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง พระวจนะจะมีชัยในเมืองของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 20 พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผลเจริญและมีอานุภาพยิ่ง พี่น้องคะ ลูการายงานประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่างของเปาโล ในระหว่างการเดินทางเพื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐในแคว้นเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเอเฟซัส กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 8 กล่าวว่า เปาโลเข้าไปในธรรมศาลาและกล่าวด้วยใจกล้าเป็นเวลา3 เดือน ถกปัญหาและชักชวนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อเขาประกาศข่าวประเสริฐในธรรมศาลา การต่อต้านก็เริ่มก่อตัวขึ้น ชาวยิวบางคนไม่เชื่อ พวกเขากลับดูหมิ่นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเปิดเผย อัครทูตเปาโลสังเกตเห็นสิ่งนี้อย่างรวดเร็ว จึงแยกพวกสาวกไปประชุมกับพวกเขาทุกวัน ในห้องประชุมของทีรันนัสทุกวัน กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 บอกเราว่าสิ่งนี้ดำเนินไปเป็นเวลา2 ปี ผลก็คือชาวยิวและชาวกรีกทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในแคว้นเอเชียได้ยินพระวจนะของพระเจ้า กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึง 12 ฉบับ NIV กล่าวว่า พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงผ่านทางเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโลไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หาย และผีร้ายก็ออกจากเขา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระคำของพระเจ้าถูกยกขึ้น สิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นในประเทศ ในเมือง ในตำบล หรือชุมชนของคุณ ถ้าคุณเทศนาและสอนพระคำ เปาโลให้เวลาเพียงพอแก่การเทศนาและการสอนพระคำ มากจนคนทั้งเมืองได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า ถ้าพระคำของพระเจ้าสามารถครอบครองและเปลี่ยนเมืองเอเฟซัส ก็จะผลิตผลลัพธ์เดียวกันในชีวิตของคุณและในโลกของคุณ จงใช้และประยุกต์ใช้พระคำของพระเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในโลกของคุณ พระคำนั้นอยู่ในปากของคุณและจะมีชัย แม้กระทั่งตอนนี้จงอ้าปากของคุณและเทความชอบธรรมเหนือชุมชน เมืองและประเทศชาติของคุณ จงหว่านข่าวประเสริฐลงในสภาพแวดล้อมของคุณ ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ผ่านทางการประกาศ และการสอนข่าวประเสริฐแห่งความชอบธรรม ราชอาณาจักรของพระองค์ ได้รับการสถาปนาขึ้นในทุกเมือง และในทุกประเทศ และทั่วโลก นั่นคือผู้คนทุกหนทุกแห่ง และผู้มีสิทธิอำนาจ ได้รับอิทธิพลจากข่าวสารนั้น และทำให้พวกเขาทำสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระคุณที่เพิ่มพูนขึ้นแก่คริสตจักร เพื่อเป่าประกาศเสรีภาพทั่วโลกในวาระสุดท้ายนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงอ้าปากของคุณ และเทความชอบธรรมเหนือชุมชนของคุณ เหนือเมืองของคุณ และเหนือประเทศชาติของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์